น้อยมากนะ
BelluXi BelluXi
น้อย
น้อยมากนะอ่ะว่ะ
โอเค อ่ะพี่แมทค่ะมาร่วมงานเปิดตัว grand opening ของ
อ่ะมองเบา
BelluXi
ครับผมวันนี้เป็นพิธีกรครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นพิธีกรครับก็ได้มาร่วมงานกับผลิตภัณฑ์ใหม่ ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับก็ยินดีด้วยฮะที่ประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้พวกเรามาดูแลผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็ลองดูครับ
ค่ะ วัยเรามันต้องกระตุ้นคอลลาเจนเนาะพี่แมท
ไว้เราต้องกระตุ้นครับวัยไหนก็ต้องกระตุ้นครับว่าสมัยนี้เราต้อง
ค่ะ เออ
มันเจอกับ มลพิษเจอควันเจอแดดเจอไฟอะไรมากมายฮะทุกวันเพราะฉะนั้นก็ดูแลไว้ก่อนดีที่สุดครับ
ส่วนตัวเราดูแลเรื่องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
ๆยังไง
ก็ให้สำคัญนะครับเราก็ทุกคนก็อยากดูดีแหละทุกอย่างก็เรา
ค่ะ
อย่างที่บอกคือเราก็ใช้ชีวิตหนักมาพอสมควร <laughs> ในหลายๆด้านนะฮะเราเจอแดดได้กีฬาอะไรต่างๆมันก็มีผลแน่นอนเพราะฉะนั้น ก็ดูแลไปเรื่อยๆครับทุกคนชายหรือหญิงเดี๋ยวนี้ก็ต้องดูแลกันหมดครับ
โอเค
โอเค
ได้ประมาณนี้
อ่ะล่าสุดเราปรากฏตัวในงานวันเกิด
ครับผม
อยู่ด้วย
มันมีเฟรมหนึ่งที่สถานโซเชียลเลยค่ะพี่
มัน
ผมเหรอมีผมเหรอ
ไม่ค่ะพี่
ไม่ใช่
อ๋อ
โต้งพลอย
ในฐานะพี่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
อ๋อ
เป็นยังไง moment วันนั้นมัน
โต้งพลอยค่ะ
อ๋อ
ต้องพลอยต้องพลอย
อันนั้นผมไม่รู้ผมกลับไปแล้ว
เอ้
อ๋อ
ผมไม่อยู่
ย
พี่แต่พี่ถ่ายรูปคู่กับ พี่ถ่ายรูปแก๊งกับมัมพลอยอยู่
ก็มีถ่ายกันฮะนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าผมกลับไปก่อนเพราะว่าช่วงเป่าเค้กก็กลับละ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าลูกนอนอยู่ 3คนที่บ้าน
ก็คือไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ครับก็
แรงมาก
เสียดายเสียดาย
<laughs> อ่าแล้วก่อนนะที่เขาจะมีรูปนั้นมันมีเขาเจอกันหรือยัง
<laughs> ยังไม่เจอครับยังไม่เห็น
อืม
ใช่ครับมีแต่ผมก็อยู่กับ แก๊งแหละทั้งหลายทุกคนไปกันเยอะมากครับวันนั้น
ครับ
ผมอยู่กับพวกแอร์ลินพวก พี่ข้าวโพดวิกกี้อะไรอย่างนี้
คนก็เชียร์ว่าแบบว่าให้แบบทั้งคู่คืนดีกันนู่นนี่นั่นเราเป็นเรายังไงบ้าง
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
โอ้
เออ
ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องของผมนะฮะไม่ใช่เรื่องของผมครับ
เออ
จริงๆเราอยากให้เขาแบบมีความรัก
ผมก็
ยังไงบ้างคะพี่พลอย
โอ้เราก็อยากให้เพื่อนทุกคนมีความรักแล้วก็มีชีวิตที่ดีครับ
อืม อืมส่วนตัวเราเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องความรักของตัวมัมพลอยไหม
มัน ก็เพื่อนนะครับเพราะว่าเราก็เป็นห่วงเพื่อนทุกคนแ
อืม
ค่ะ
ล้วก็อยากแล้วก็มีแต่ความหวังดี
อืม ค่ะ
อยากให้อย่างที่ว่าคืออยากให้มีชีวิตที่ดีอยากให้มี
อืม
ความรักที่อบอุ่นน่ารักแล้วก็อยู่ไปยาวๆ
โอ้
จริงๆตลอดเวลาที่คบกันเรื่องความรักเขามีเข้ามาปรึกษาเราบ้างไหมคะ
โอ้ส่วนตัวไม่ค่อยได้ปรึกษาผมสักเท่าไหร่นะอาจจะคุยกับท่านอื่นๆสาวๆแก๊งผู้หญิงอะไรอย่างนี้แหละแต่ก็
ค่ะ
อาจจะมีนิดหน่อย
อืม
เราก็แนะนำตามที่เราเข้าใจจากที่เรามีความคิดเห็นบางทีก็
อืม
อาจจะ ถูกบ้างผิดบ้างเราก็ไม่รู้ฮะ
ค่ะ
ไม่แต่อย่างพอภาพมันออกมาว่าแบบโอ้ยโอเค happy
ครับ
นั่นแหละมัน เพื่อนๆเราว่าไงบ้าง
เพื่อน อ่า <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับก็ทุกคนก็ถ้าตัวเขา happy เราก็ happy ฮะก็มีแค่นั้นเลยเราก็มี
อืม
อย่างในไลน์กลุ่ม
แต่ความหวังดีครับ
อย่างในไลน์กลุ่มเวลาส่งรูปส่งคลิปเข้าไปในคืนวันนั้นแบบมีแซวกันบ้างไหมครับแก๊งเพื่อน
อ่าไม่ ผมไม่ค่อยได้อยู่ในไลน์กลุ่มที่เป็นแก๊งสาวๆแหละเขาจะมีของเขาแหละ
อ่า เออ
ผมก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
เออ
กลุ่มผู้ชาย
ถ้ามีแซวก็คือน่าจะแบบกลุ่มแก๊งคุณภรรยา
อาจจะมีส่งคือพวกที่กลับไปก่อนก็คือเราก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับค่ำคืนนั้นเพราะว่าคนที่มีลูกอย่างผมแอรินก็คือ
อืม ค่ะ เลี้ยงลูก
เมื่อกี้ทุกคนมีลูกแล้วทุกคนก็คือก็ประมาณช่วงเป่าเค้กก็คือกลับบ้านไปเราก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นแต่ดูแล้วก็
เออเออเออ
happy สนุกดีครับก็ดูเป็นน่าจะเป็นค่ำคืน
ค่ะ
ที่มี อะไรที่น่าตื่นเต้นดี
พอเห็นภาพเห็นคลิปออกมาก็คิดว่า
เออ
happy ใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าดีนะครับ ไม่เอาไม่อันนี้บอกไม่รู้จริงๆเลย
เออเออ
ก็อยากรู้เหมือนกันครับ
ฝากถามหน่อยได้ไหมคะ
เออหนูฝากถามได้ไหมพี่แมท
อ่ะแล้วทางนี้ว่ายังไงคิดว่าโอเคไหมครับหรือว่ายังไง
ก็ทุกอย่างมัม happy หนูก็ happy ค่ะ
ไม่หลายๆใน
นี่เราก็ตามนี้เรา
ชาวเน็ตหลายๆคนแบบกลัวได้กินอาหารสุนัขอะไร
โอ้โห อร่อยอร่อย ก็
เออ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเราทุกคนเป็นมีชีวิตเป็นของตัวเองครับคือจะเลือกตัดสินใจหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เราอย่างที่บอกอย่างในฐานะเพื่อนเราก็ยินดีกับทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรก็มาปรึกษากันดีก็มาปรึกษากันไม่ดีก็มาปรึกษากันแค่นั้นจบเลย
ครับ
เราโอเคอยู่แล้วไม่มี เราไม่ได้มีอิทธิพลในการแบบว่า
อะไรยังไงใช่ไหม
แนะนำหรือว่าให้ใครทำอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ถ้าทำเรื่อง
ที่ไม่ เอาเรื่องงานใน วงการมันน้อยลงไปมากไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราโดนผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
ช่วงนี้ก็โอเคนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆอีเวนต์มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วฮะ
ครับ
มันขึ้นลงลงอยู่แล้วมันจะเป็นช่วงๆก็จะมีฤดูของมันที่มันจะเยอะที่มันจะน้อยหรือว่าอะไรอย่างนี้ ก็ไปเรื่อยๆครับก็ผมแต่ผมว่าทุกคนในวงการมันก็คงจะเป็นปีที่เหนื่อยหน่อย
อา
เราก็เห็นอยู่โอเคในเรื่องของผลิตภัณฑ์ งบประมาณอะไรอย่างนี้มันก็มีการบีบลดลงมาเพราะทุกคนก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นมันก็มีผลกับดาราทุกคนอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับแล้วใน part ธุรกิจของเรายังอยู่ครบไหมหรือว่าแบบมีอะไรแบบ มีอะไรบ้างครับ
ของผมมันก็โอเคนะครับก็คือธุรกิจที่ทำผมก็เป็น
มวย
ที่เกี่ยวกับต่างชาติแหละคือเราทำค่ายมวยก็จะมีต่างชาติมาเรื่อยๆไม่ค่อยขาดนะครับไม่ได้กระทบในส่วนตรงนั้นสักเท่าไหร่แต่ที่มันจะมีโอเคข่าว ดีในงานวงการก็อาจจะบางลงนิดนึงบ้างแต่เราก็สู้ต่อไปครับเราก็ใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะพี่แมทธิวค่ะขออนุญาตถามตอนที่เป็นพิธีกร
อีกเรื่อง
MUT ที่ผ่านมาค่ะ
ครับผม
แฟนๆหลายแฟนๆนางงามเขาบอกว่ามันไม่มีเวลาให้แบบได้ลุ้นได้อะไรเลยทำไมแบบเหมือน
มันทุกอย่างเร่ง
รวดเร็วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนประกาศผลอย่างเงี้ยค่ะ
เราไปหมด
ครับผม
อ่ะมันเป็นสคริปต์หรือมันเป็นยังไงอะคะ
แล้วก็เป็นตามสคริปต์เลยครับเป็นตามเป็น
เขาบีบพี่มาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเป็นจังหวะที่ต้องการครับ
อ๋อ
ใช่
ร้องเพลงจบปุ๊บ
ใช่ครับ
first third runner up เลย
นี่ก็พี่ณวัฒน์เขาเป็นจอมคิดแล้วก็จอมวางอะไรที่มันตื่นเต้นตลอดเวลาอยู่แล้วแหละผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของพี่เขาอยู่แล้วตั้งแต่
<laughs> เออ เออ ค่ะ
Miss Grand จนถึง Miss Universe Thailand ผมว่าก็มันก็สร้าง
ค่ะ
moment ที่น่าจดจำไว้เยอะนะฮะบางทีก็ลากยาวบางทีก็เอาสั้นกระชับอะไรอย่างนี้มัน
อย่างเห็นเราอย่างที่เราเห็นสคริปต์ครั้งแรกเรามีสงสัยเราตั้งคำถามกลับไปไหมคะว่า
ก็เป็น feel ที่สนุก
เอาอย่างนี้เลยเหรอพี่อะไรเงี้ย
ทำไมมันเร็วเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ถามคำถามถามใช่เพราะเราก็ไม่ชินเพราะปกติอย่างที่เราเห็นอยู่คือ
เออ ส่วนตัวเราก็
ต้องบิว
มันจะลากยาวจะบิ้วบิ้วไป
ต้องบิวนิด
เออ
เรื่อยๆ
นึง
เออเออ
เสียงเชียร์นู่นนี่แล้วก็ค่อยโชะทีเดียวแต่นี่ก็คือร้องเสร็จปั๊บประกาศ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์
โป๊ะ
เลย
ประกาศเลย
เลย
ก็ถามว่าเอาแบบนี้เลยใช่ไหมเอาเร็วอย่างนี้เลยใช่ไหมบอกว่าใช่ก็ตามนั้น
โอ
อ๋
ก็โอเค
้
ผมว่าก็สนุกดีนะ
อ
ค่ะ
มันกระชาก feel อีกแบบหนึ่ง
feedback โอเคเลยใช่ไหมคะ
ก็ดีนะครับผมว่ามันก็ ดีผมว่างานโดยรวมวันนั้นอ่ะมันก็ได้ feedback ที่ดีเพราะว่า ทั้งงานอ่ะกระชับ
ค่ะ
ค่ะ
มันปกติจะลาก3ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็ประมาณ2ชั่วโมงนิดๆผมว่าคนดูก็ happy เพราะว่าเราเหมือนอัดทุกอย่างแน่นๆอยู่ในนั้นทั้งโชว์จากน้องทั้งสองคนโฟร์เจมีไนน์โฟร์มันก็สนุกอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แล้วจะลากยาวไปกว่านั้นก็อาจจะไม่ได้จำเป็นเราเอาแบบ
อืม
ปกปกปกจบเลย
อย่างรางวัลพิเศษมีการประกาศรายชื่อผิด
อ่า
นิดนึงนะ
เออกับกระแสตรงนี้ด้วยเป็นไงบ้างคะพี่แมทธิว
นิดนึง ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะจริงๆก็เข้าใจได้มันเป็นจังหวะนิดนึงพอดี วันนั้นก็มี ไม่ได้โทษใครนะโทษตัวเองแหละแต่ว่ามันอ่านผิดด้วยแล้วก็อาจเป็นจังหวะที่ ผมประกาศอันนึงแล้วก็นาตาลีประกาศอันนึงแล้วมันกลับมาที่ผม และดันไปอ่านไอ้ชื่อที่อยู่ ข้างบนของเขาซึ่งมันเขียนคล้ายๆกันมันสระบุรีกับ
อ๋อ อ่าเข้าใจได้
สระแก้วใช่
มิส s ูนิเวิร์สใหญ่จะมีโอกาสเห็นพี่แมทธิวบนเวทีไหมคะ
ก็รอดูครับรอดูครับ ก็อยากอยู่เหมือนกันครับใครๆก็อยากแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าด้วยเงื่อนไขบางอย่าง
มีล็อกคิวไว้ทำอะไรไหมคะ
ก็ถ้าให้ผมทำผมพร้อมอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมทำอยู่แล้วครับก็อยากอยู่แล้วแต่ต้องดูว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า
อ่าโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่แม่
ยินดีครับผมสวัสดีครับ
ะ
<laughs> การอินเตอร์เจอก่อน
การอินเตอร์ต้องเจอก่อน
แน่นอนใช่ครับ 18 เดือน
โอเค